แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบ
ร้านต่อพานิชย์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากลุย
วันนี้ช่างไม่อยู่ช่างช่างกลับไปพิษณุโลก
ช่างไม่อยู่ฮะ โอ้ไม่เป็นไรฮะอันนี้ผมได้มาเจอตัวพ่อตัวแม่ก็โอเคแล้วนะฮะเพราะว่าวันนี้มีโชคมาให้ครับกับพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับถ้าสมมุติว่าพิชิตได้ก็จะได้เครื่องโอเคไปหนึ่งเครื่อง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดี ถ้าไม่ได้ผมขออันนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะได้อ่ะแต่ทำทำสีหน้าเหมือนไปว่าเสียใจมากของแท้ด้วยนะคะของแท้ด้วยนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็เป็นเสื้อนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเค หุ้ยเอางี้ดีกว่าเปลี่ยนดิวใหม่ผมมาไกลมากเลยคุณผู้ชมอำเภอพบพระนี่แต่ว่าอยากมาจริงๆนะฮะเพราะว่าไปงานยี่สิบปีกับเรากับเราด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไหนๆไปหาเราแล้วคราวนี้เรามาหามั่ง ถ้าพิชิตโชคได้ผมให้จานโอเคหนึ่งชุดเลยดีกว่าเออเอาปะฮะ แต่ถ้าไม่ได้ซื้อน้ำมาเลี้ยงผมเลยนะฮะ
อ๋อได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผม request เลยนะว่าผมอยากจะกินน้ำอะไรนะฮะ ใครเล่นดีฮะใครเล่นดีฮะตัวพ่อหรือตัวแม่ครับ
ช่วยกันไม่ได้หรอคะ
อ่ะให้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 มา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 เชิญครับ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  นี่ เอาละฮะเราจะเล่นกับเจ้าของร้านแล้วนะฮะร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมา
เกือบสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ยแสดงว่า ทำเองกับมือเลยร้านนี้
ค่ะ
ทะลุปุโป่งหมด รู้จักหมด
<laughs>
เป็นที่มาของคำถามครับ ในร้านนี้มีป้าย พี เอส ไอ ทั้งหมด นั่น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 หมดเวลาดูแล้วฮะ
เอาเอาเฉพาะในร้านอ่ะ
เอาเฉพาะนอกร้านด้วยนอกร้านด้วยนอกร้านด้วยเอาป้ายแบบใหญ่ๆเท่านั้นนะ กี่ป้ายครับ
ใหญ่ๆเหรอครับ
สี่
อ่า
สี่ป้ายครับ
ป้าย
รวมหมดนะรวมหมดนะรวมหมดรวมหมดหมายหมายความว่ายกเว้นไอ้พวกไอ้พวกเอ่อสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างกล่องอะไรนะไม่เกี่ยวที่เป็นป้ายอ่าที่เป็นป้ายทั้งหมด
อ๋อฟิวเจอร์บอร์ดด้วยอะไรด้วย
หนึ่งป้ายสี่ห้าหกเจ็ดป้าย
เจ็ดป้ายอันนั้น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 นับครับอันนั้นนับครับ
อันนี้
อ๋อนับด้วยเหรอคะ
นับฮะนับหมดฮะ
สิบสองป้ายครับ
สิบสองป้าย เป็นคำตอบ สุดท้ายนะ
ครับ
สิบสองป้ายนะถ้าให้เปลี่ยนใหม่อีกทีเปลี่ยนไหมฮะ
เปลี่ยน
เอาแล้วไงคุณผู้ชมมีปัญหาครอบครัวแล้วครับผมเปลี่ยนนะฮะไม่คิดเลยนะ
เปลี่ยน
ไม่ไว้หน้า เปลี่ยนว่า
สิบหกป้ายค่ะ
สิบหกป้ายเชื่อไหมฮะ เชื่อ ผมว่าผมว่ามีปัญหาครอบครัวแน่นอนเลยวันนี้ไม่ได้เอาโชคมาให้แล้วฮะเอาความขัดแย้งมาให้นะสิบหกป้าย
น่าจะ
เชื่อไหม
ครับ
ต้องเชื่อนะ ดูก็รู้ว่าใครใหญ่นะฮะคุณผู้ชม ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าใครใหญ่นะฮะสิบหกป้าย มั่นใจเปล่า อันนี้เป็นจำนวนที่ต้องเดาเลยใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้อุตส่าห์นับไว้แล้วลืม พอดีถามแฟนแฟนบอกไม่มาก็เลย
อันนะ
ลืม
ใครใครบอกใครส่งซิกมาหรือเปล่าว่าเราเล่นกับป้าย มีนับไปแล้วด้วยนะอันนะเอาต่อให้เลยต่อให้เลยมาไกลนานๆได้เจอกันทีให้เลยสิบหกป้ายเป็นคำตอบสุดท้ายนะฮะ
ครับ
นับพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมฮะเริ่มจากตรงนี้นะฮะหนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้กินไปสี่แล้วห้าแล้วครับห้าแล้วนะฮะ ห้าแล้วนะฮะรอบนี้มีอีกไหม รอบนี้มีอีกไหมตรงโต๊ะตรงอะไรมีอีกไหมส่วนใหญ่จะเจอตรงโต๊ะฮะจะเสร็จตรงโต๊ะทุกทีเลยนะฮะ ห้านะฮะในร้านห้านะครับเริ่มมีการตำหนิแล้วว่านับได้ไงสิบหกโอ้นี่นี่นี่คุณผู้ชมหกเจ็ด แปด ให้อ้าวเก้าเก้า จริงๆแล้วข้างหลังก็ให้ด้วยนะอันนี้นะเป็นสิบนะ อ่า
สิบเอ็ด
อ่าสิบเอ็ดเลยเหรอ เอาสิ กันเองลดหน่อยได้ไหมอ่ะเหลือสิบได้ปะเหลือสิบนะเพราะว่าเพราะว่านับได้สิบเองนะ สิบนะฮะ เดี๋ยวนะฮะระวังลดนะครับ สิบนะฮะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อยู่มากี่ปีแล้วนะฮะร้านนี้ อยู่อยู่มากี่ปีแล้วนะ
อยู่มาเจ็ดแปดปีแล้วครับเกือบสิบปีแล้ว
โอ้โหเลยฮะทำเองกับมือเลย
ครับ
รู้ทุกอย่างเลย สิบสี่นะฮะ มีอีกไหมฮะมีมีป้ายอีกไหมมีป้ายอีกไหมเอาเอา
กล่องโอทูได้ไหมคะ
อืมก็บอกแล้วว่าไม่รวมกล่องถ้ารวมกล่องก็ร้อยกว่าสิจ๊ะ ร้อยกว่านะโอ้โหแม่คุณผู้ชมครับสิบสี่ป้ายนะฮะโอ้โหจริงๆแล้วนี่เชื่อใครก็ผิดทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ
จากสิบสองเป็นสิบหกนะเออแล้วมาเจอกันตรงกลางนะฮะสิบสี่นะครับก็ปรากฏว่าพบอิทธิ์พิชิตโชคในเกมนี้นะครับร้านตอพานิชโอ้โหเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชมครับไม่สามารถพิชิตโชคจากอิทธิ์ไปได้นะครับโนเวนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เขาแก้มือครับคุณผู้ชมครับส่วนจะเป็นอะไรตามดูในเทปหน้านะจ๊ะ